เทวดาที่รักษาซุ้มประตูอยู่
ครับ
รู้เลยว่าเจ้าชายนี่มีบุญถ้าขืนให้เจ้าชายเห็นถาดเปล่าเนี่ย
อ่า
ตัวเองจะหัวศีรษะแตกเป็นเจ็ดเสี่ยงเทวดาก็เลยเนรมิตขนมเต็มถาดเลยเจ้าชายก็เปิดฝาขึ้นมาโอ
อื้ม
ยขนม
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0638945666
หลวงพ่อครับคำถามจาก TikTok น่าจะเป็นเพื่อนบ้านถามมาก็คือ
เอาแล้วเพื่อนบ้านดูรายการฟังเข้าใจเหรอ
โอ้หลวงพ่อคือเพื่อนบ้านฝั่งลาวเนี่ยโดยเฉพาะฝั่งลาวนะพี่น้องชาวลาว ดูเยอะมากแล้วมีคอมเมนต์เยอะมากแล้วก็ถามว่ารู้ได้ไงหลวงพ่อ
อ๋อ
เวลาเขาเขียนสาธุเขาจะเขียนฟอนต์ลาวไง
อ๋อ
แล้วก็มีหลายท่านก็เขียนมาแล้วบางคนก็เขียนไทยได้แล้วก็แต่อาจจะเขียนเป็นภาษาคาราโอเกะหลวงพ่อ <laughs> อาจจะ
โอ้ไม่เป็นไรขอให้อ่านได้
อ่า
ก็แสดงว่าศึกษาภาษาไทยผ่านสื่อ
ใช่ใช่
บางครั้งก็บางท่านก็ดูทางโทรทัศน์
ผมสังเกตนะพี่น้องชาวลาวเนี่ยมีศรัทธาเรื่องของศาสนาพุทธเนี่ย
โอ้มีมั่นคงอยู่แล้วเพราะว่าโดยพื้นฐานนะพื้นฐานของประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย
ครับ อืม
จะมีหลักคือศาสนานี่เป็นหลัก
ครับ
แล้วเท่าที่หลวงพ่อเคยสัมผัสนะเคยไปทั้งประเทศกัมพูชาประเทศเวียดนามประเทศ ลาวประเทศพม่าเนี่ย สี่ชาติเนี่ยจะมีความ เชื่อมั่นในพระพุทธศาสนา
คือแน่วแน่นะ
แน่วแน่แล้วก็ไม่ค่อยสงสัย
อืม อ่า
ไม่ค่อยจะมี คือในเรื่องของวัฒนธรรมจากต่างประเทศเนี่ย
ครับ
เข้าไปใช้ศัพท์ว่ายังไงเข้าไปถล่มไปท่วมทับนะไม่มากนัก
อืม ครับ
คนหนุ่มคนสาววัยรุ่นยังเข้าวัดฟังธรรมในปริมาณยังมากอยู่อย่างพม่าเนี่ยค่อนข้างจะมาก
อืม ครับ
ดังนั้น ในประเทศเพื่อนบ้านเราก็ยังถือว่ามั่นคงอยู่
พี่เขาถามว่า เวลาใส่บาตรเราต้องอธิษฐานอย่างไรบ้างครับ
อธิษฐานก็เอาตามหลักเลยนะ
ฮะ
ในสมัยหนึ่ง ท่าน พระอนุรุทธะ
ครับ
พระอนุรุทธะนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระพุทธเจ้า
อ่า
ท่านเคยเกิดในหลายภพหลายชาติ
ครับ
ในชาติที่ท่านเป็นคนจน
อืม
ท่านเนี่ยท่านบำเพ็ญทานบารมีการใส่บาตรเป็นทานบารมีนะเป็นการให้
อืม ครับ อืม
ท่านตั้งจิตอธิษฐานเลยว่า ด้วยผลแห่งทานนี้
ฮะ
ข้าพเจ้าเกิดภพใดชาติใด
อืม
ขออย่าเจอคำว่าไม่มี
โอ้โห ฟัง
ทุกภพทุกชาติสั้นๆปรากฏว่าหลังจากนั้นมาท่านเกิดมาท่านไม่เจออะไรที่ไม่มี
อ่า โอ้ โอ้
ซึ่ง ประจักษ์พยานวันหนึ่ง
ครับ
ท่านไปเล่น ถ้าเรียกภาษาไทยน่าจะเป็น กีฬาแบบโยนหลุมหรือกีฬาตีคลีนี่แหละ
คือตอนนั้นท่านไม่ได้เป็นพระนะใช่ไหมหลวงพ่อยังไม่บวช
พอยังไม่ได้บวช เป็นเจ้าชาย
อ๋อ
ทีนี้ปรากฏว่าฝีมือการเล่นของท่านน่ะไม่เก่ง
อ่า
เล่นก็แพ้
อ่า
ที่คนแพ้ต้องจ่ายแต่ไม่เป็นตังเป็นขนม
ครับ อ่า อ๋อ
เพื่อนก็กินขนม
ครับ
พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นศัพท์สมัยนี้คือเห็นหน้าเจ้าชายองค์เนี้ย
อืม
วันนี้กินหวานละกินหวานตั้งแต่ยังไม่เล่นน่ะ
เออ
ทีนี้ก็ เมื่อเล่นแพ้ท่านก็ให้มหาเล็กไปวังไปเอาขนมมา
อืม ครับ ครับ
ก็แม่ก็ทอดขนมแทบไม่ทันเลย เหนื่อยแล้วก็เลย บ่อยเข้าบ่อยเข้าแม่ก็เลยบอกไม่มีหรอก
อืม
ให้ไปบอกเจ้าชายขนมไม่มี
เออ
ทีนี้มหาเล็กก็มาบอกว่าเจ้าชาย หม่อมแม่บอกขนมไม่มี
ครับ
ท่านไม่รู้จักคำว่าไม่มี
อ่า
บอกไม่มีก็เอา นี่คือ
<laughs>
ไม่เคยเจอคำว่าไม่มีอ่ะ
โอ้เออ
ขนมไม่มีก็เอา
เออ
ทางมหาเล็กก็กลับไปบอกแม่ ลูกเราเนี่ยเป็นสุขุมารชาติ
อืม
ผู้ละเอียดอ่อนไม่รู้กระทั่งคำว่าไม่มี
อ๋อ
ก็เลยจะแกล้งลูกก็ถาด
เออ เออ
แล้วก็ฝาชีครอบ
ครับ
แบบ
อืม
ไม่มีขนมอ่ะเอาในขนม
อ๋อจะให้รู้ว่ามันไม่มีแปลว่าอะไร
ไม่มีแปลว่าอะไร
ก็เลยเอาไอ้ฝาเปล่าๆเนี่ยนะไอ้เออ
เปล่าเนี่ย ฝาครอบปิดไป
อ๋อ
มหาเล็กก็ถือไป
เออ
เนี่ยเอาไปให้ไป
เออ
เนี่ยขนมไม่มี
ครับ
ปรากฏว่าด้วยบุญของท่าน
ฮะ
เทวดาที่รักษาซุ้มประตูอยู่
ครับ
รู้เลยว่าเจ้าชายนี่มีบุญ
อืม
ถ้าขืนให้เจ้าชายเห็นถาดเปล่าเนี่ย
อ่า
ตัวเองจะหัวศีรษะแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง
อ๋อ
โทษฐานที่ไม่ดูแลคนมีบุญ
โอ
เท้วดาก็เลยเนรมิตขนมเต็มถาดเลย
ฮ่าฮ่า
หอมกว่าเดิมอร่อยกว่าเดิม
โอ้โห
ไปถึงก็มหาเล็กก็ยื่นให้
อืม
เจ้าชายก็เปิดฝาขึ้นมาโอ
อื้ม
ยขนม
ครับ
หอมทั่วสนามเลย
โอ้
ทุกคนก็รับประทานอร่อยอร่อย
เออ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 063-894-5666